สวัสดีค่ะทุกคน Saino Garden มาแล้วนะคะ ไม่ได้เจอเจอกันนานนะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ก็ช่วงนี้ติดงานเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงชุลมุนนะคะ ก็คือเด็กๆปิดเทอมด้วยค่ะ ก็ต้องเลี้ยงเด็กๆนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้ดู แต่เดี๋ยวใกล้เปิดเทอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ดูคลิปกันเยอะขึ้นนะคะ รอบนี้นะคะไซจะมาแนะนำถึงการนำนะคะต้นกล้านะคะ ที่เราเพาะไว้ในถาดนะคะ ที่ไซเคยสอนการทำไปแล้วนะคะ ถาดเพาะกล้าจากวัสดุเหลือใช้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นจากขวดนมแกลลอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถ้วยชามที่ใส่อาหารมาทานนะคะ เราก็จะสามารถนำมาเป็นที่เพาะกล้าได้หมดเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่สำหรับกล้าของผักกาดขาวนะคะ เห็นไหมคะ คือช่วงที่เราเพาะแล้วเขาขึ้นต้นเนี่ยนะคะ ถ้าต้นเขาได้รับแดดที่ดีนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นของเขาก็จะ มีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็แข็งแรงนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กรีน เขาเรียกอะไรนะคะ กรีนคอสนะคะ นี่ไซเริ่มเพาะลองดูเฉยๆนะคะ ก็เลยใส่เมล็ดไปไม่ได้เยอะนะคะ อันนี้จะเป็นตำลึง <laughs> ติดขึ้นมานะคะ อันนี้ใส่ใส่ไม่เยอะค่ะ ก็ขึ้นมาสี่ต้นนะคะ เดี๋ยวจะลองรอบหน้าจะเพาะให้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่านี่นะคะอ่าบล็อกชอยค่ะ หรือที่เขาเรียกกันอีกอันนึงก็คือกวางตุ้งก้านขาวนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตัวนี้หยอดที่หลังเขาก็เลยเติบโตไม่ค่อยมากนะคะ แต่ว่ามีใบจริงขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าได้รับแสงแดดที่เพียงพอค่ะ ต้นก็จะแข็งแรงแกนเขาเห็นไหมคะ เขาจะใหญ่ๆอย่างนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ถ้าได้ขนาดอย่างนี้แล้วขึ้นใบจริงแล้วนะคะ เราสามารถนำกล้านี้ลงมาที่ถาดหลุมได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากที่จะ มีเวลา อันนี้ไซยังไม่มีเวลานะคะ ก็เลยต้องเอามาลงที่ถาดหลุมไว้ก่อน แต่ถ้าใครที่มีเวลาแล้วนะคะ สามารถนำลงในอาจะเป็นภาชนะเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ขนาดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เราสามารถนำกล้าพวกนี้ลงได้เลย แต่รอบนี้ไซจะทำให้ดูก็คือลงที่ถาดหลุมนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะเราก็ทำการนะคะนำดินที่เราหมักไว้เนี่ยนะคะ เป็นดินร่อนแล้วนะคะ แล้วก็ผสมกับใบก้ามปูบดนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ลงไปในถาดหลุมของเรานะคะ จากนั้นเราก็นำร่องนะคะนำร่องหลุมด้วยการเนี่ยค่ะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น หรือถ้าใครมีตะเกียบก็ตะเกียบนะคะ วนรอบๆแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นหลุมลึกๆลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานำต้นกล้าลงนะคะ เราจะลงให้ลึกนะคะ ให้ถึง อ่าให้ดินกลบถึงใบเลี้ยงของเขาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวไซก็จะเริ่มทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็ขอเป็น นี่ก่อนเลยละกันค่ะกรีนคอสนะคะ เวลาที่เราจะเอาต้นกล้าออกนะคะ ให้ใช้วิธีใช้ช้อนนะคะ ขุดลงไปลึกๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยขึ้นเยอะแล้วค่ะ เราจะต้องขุดเข้าไปลึกๆ อันนี้น้ำแฉะนิดนึง เพราะว่ารดน้ำไปก่อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขุดเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้แฉะเกินก็เลยดินก็เลยไม่เกาะรากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ สังเกตดีๆนะคะ ต้นกล้าที่แข็งแรงนะคะ ได้รับแสงแดดที่เพียงพอเนี่ย หนึ่งก็คือต้นเขาจะไม่ยืดค่ะ สองก็คือรากของเขาก็จะมีเยอะแบบนี้ละค่ะ คือต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แบบนี้เราก็สามารถนำลงถาดหลุมอย่างนี้ได้เลย จริงๆรากเขาขึ้นเยอะมากแล้วอย่างนี้นะคะ ควรจะเอาลงกระถางเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกระถาง แต่ถ้าเราไม่มีเวลาว่างเหมือนทรายก็เอาลงถาดหลุมไว้ก่อนค่ะ ขดขดรากเขาลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ กดนะคะ กดปลายรากเนี่ยให้ ต้นกล้านะคะ จมลงไปในดินนะคะ มิดจนถึงใบเลี้ยงนั่นเองนะคะ ให้ถึงใบเลี้ยงเลยค่ะ แล้วเราก็กบดินเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดดินให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาใช้เวลาในการ ยึดติดนะคะ กับดินให้แข็งแรงมั่นคงก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น ต้นที่สองค่ะ นี่ก็คือดินดินแฉะนะคะ ดินแฉะเราก็ค่อยๆดึงรากเขาออกมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รากเยอะมากๆเลย นี่คือต้นกล้าที่แบบว่าแข็งแรงแล้วนะคะ เพราะว่าเราให้เขาโดนแดดรับแสงแดดได้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขานั่นเองค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ กลบดินให้ถึงใบเลี้ยงของเขานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆกันนะคะ สำหรับการย้าย กล้านะคะ ลงถาดหลุมค่ะ ขุดขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะให้ดีก็คือให้มีดินติดรากมาแบบนี้เลยนะคะ ไซถึงบอกว่าเราจะต้องทำการ เนี่ยนะคะ ให้หลุมกว้างๆนิดนึงนะคะ เพราะบางทีเราได้กล้ามาพร้อมกับดินนะคะ จะดีมากๆค่ะ จะดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กบค่ะ กบดินให้ถึง ใบเลี้ยงของเขานะคะ แบบนี้แหละค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกันทุกๆกล้าที่เราจะนำลง ในถาดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากที่เรานำกล้านะคะ ลงถาดหลุมแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือพรมน้ำให้เขาเล็กน้อยนะคะ เพราะตอนที่เรานำดินลงลงหลุมแล้วเนี่ยค่ะ เรา ใช้ฝักบัวหรือใช้สายยางนะคะ ฉีดฝอยๆนะคะ รดให้น้ำในหลุมเนี่ยค่ะ ชุ่มเลยค่ะ เพื่อที่เราทำหลุมจะง่าย แล้วก็เรากดรากกล้าลงไปเนี่ย กล้าก็จะลงไปได้ง่ายนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้กับกล้าทุกทุกต้นเลยนะคะ พอเต็มถาดแล้วเนี่ย ทิ้งไว้หนึ่งคืนในที่ร่มนะคะ ให้ให้เขาต้นกล้าเขาแข็งแรงแล้วก็รากเขาเริ่มทำงานก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยนำออกแดดครึ่งวันนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ แล้วต้นเขาก็เจริญเติบโตต่อไปนะคะ ยังไงเดี๋ยวไซจะมาตามอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ นี่สำหรับกรีนคอร์สนะคะ เดี๋ยวต่อไปไซจะขอลง เป็นบล็อกฉ่อยนะคะ บล็อกฉ่อยนี่ อันนี้ไม่ได้รดน้ำเยอะนะคะ ดินก็จะแข็งๆนิดนึง แต่ว่าเราก็ ค่อยๆงัดค่ะ ใช้ปลายช้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆงัดเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอเรางัดเขาขึ้นมาได้แล้วเนี่ย เราก็มาแบ่งค่ะ แบ่งเป็นต้นๆออกมาแบบนี้นะคะ นี่ก็คือบล็อกฉ่อยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าอ่าเป็น อ่าเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ก้านขาวนะคะ ก็ทำหลุมให้กว้างๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าอันนี้ ดินติดมา ในรากเยอะนะคะ แบ่งๆออกบ้างก็ได้ค่ะ นี่นะคะ นี่ใส่จะทำให้ดูช้าๆนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นกล้าที่แข็งแรงรากฝอยเขาก็จะเยอะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราให้เขารับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะทำหลุมให้กว้างๆ เพราะว่าเราจะต้อง ลงเขาไปให้ลึกจนถึงใบเลี้ยงเลยนะคะ ย้ำว่าจะต้องให้ต้นกล้าลงไปถึงใบเลี้ยงนะคะ เพื่อที่ต้นของเขาจะไม่ยืดค่ะ และเขาก็จะ แตกนะคะ แตกใบแตกยอดออกมาได้ดีขึ้นกว่านี้นั่นเองนะคะ เนี่ยต้นโตมากแล้วจริงๆแบบนี้เราลงกระถางเล็กๆได้เลยค่ะ ประคับประคองนะคะ ให้ต้นเขาตั้งขึ้นให้ดีค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกันทุกทุกต้นเลยค่ะ มีหินอยู่ในนี้ด้วย <laughs> ตอนนั้นไม่ได้ร่อนเลยตอนที่ผสมไป นี่นะคะ นี่ถือกล้องด้วยแล้วก็มือเดียวก็เลย อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆทำก็สองมือนะคะ จะได้สะดวกกว่านี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เอากล้าออกมาให้รากติดดินมาด้วยแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ทำหลุมให้กว้างๆค่ะ กว้าน กว้านดินออกมาก่อนก็ได้นะคะ หลังจากที่เราลงลงไปแล้วเนี่ยเราค่อยเอาดินเข้ามากบค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเราย้ายกล้าแบบที่ต้นโตมากๆแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบว่าต้นเล็กๆ ก็จะย้ายง่ายค่ะ ถ้าแบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงไซขอตัดภาพไปตอนที่ทำเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือต้นกล้าที่ได้ลงไว้ ในถาดเพาะนะคะ ครบแล้วนะคะ นี่ใส่ลงไว้เต็มแล้วค่ะ มีเปื้อนขี้ดินมีอะไรนี้ด้วยนะคะ จากมือเราจากดินนะคะ หลังจากที่เราลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการรดน้ำให้เขานิดนึงนะคะ รดรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้ดินเกาะตัวกับยึดรากลำต้นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ ต้นกล้าฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ ทุกคน ค่ะ ลดลงไปเบาๆนะคะ ให้ชุ่มค่ะ แล้วก็ เป็นการล้างดินจากใบผักด้วยนะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะ ให้น้ำซึมลงไปนะคะ แล้วก็ไว้ในที่ร่มนะคะ ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ที่ร่มคืนนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็นำออกแดดเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเขาก็จะตั้งตัวได้ดีนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะอ่อนล้าจากที่เราย้ายกล้าเขามานะคะ ยังไงก็หนึ่งเคล็ดลับที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆไว้ก็คือ เวลาย้ายกล้านะคะ ให้ย้ายตอนเย็นค่ะ ย้ายช่วงเย็นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ค่อยๆย้ายลงไปนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ทำแบบใจเย็นนะคะ ไม่ต้องรีบมากนะคะ ทำแบบใจเย็น ค่อยๆทำ ไม่ต้องเร่งร้อน แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะ รอพรุ่งนี้เช้าพอเขาตั้งต้น ตั้ง ต้นได้ตรงแล้วนะคะ เราก็นำเขาออกแดดรับแดดเช้าถึงเย็นค่ะ ทุกวันนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันเลยค่ะ รอจนเขาโตกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ก็สามารถย้ายลงกระถางหรือย้ายลงแปลงที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับไซก็คงจะลงกล่องโฟมหรือไม่ก็ลงกระถางนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือวิธีการนะคะสำหรับใครที่เพาะผักไว้แล้วนะคะ ยังไม่มีเวลานำลงแปลงลงกระถางก็เอามาลงถาดเพาะกล้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทิ้งไว้ก่อนชั่วคราวได้นะคะ แบบนี้เราสามารถเลี้ยงจนเขาโตได้ใบจริง สี่ห้าใบได้นะคะ ให้เขาโตขึ้นมา แล้วก็ค่อยนำเขา ลงกระถางอีกทีนะคะ อย่างนี้ถ้าใครมีป๊อกกี้ก็ป๊อกกี้ฉีดนะคะ ล้างดินออกอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อให้ต้นเขาไม่มี ดินติดนะคะ ถ้าคิดดินติดเนี่ยจะทำให้ใบผักเสียหมดเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไซก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวยังไงไซจะมาตามอัปเดตให้นะคะ ว่าหลังจากผ่านไปแล้วเนี่ยค่ะ ต้นของเขาจะเดินเติบโตขึ้นเป็นยังไงเนาะแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูว่ารอบต่อไปนะคะ กล้าของเราจะเป็นอย่างไรค่ะ เพื่อนทุกคนคะ กล้าที่นำลงถาดหลุมนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเขาก็เริ่มชูตั้ง <laughs> เด็กๆเสียงดังนะคะ เริ่มชูคอตั้งขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้เราก็สามารถนำเขาออกแดดได้แล้วค่ะ ออกแดดทั้งวันได้เลยนะคะ แต่ว่าให้อยู่ภายใต้สแลนนะคะ สแลนค่ะ ขึงสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่เขาได้รับแสงแดดแล้วเขาก็จะส่องเคราะห์แสงเป็นอาหารมาเลี้ยงลำต้นตัวเองให้แตกยอดขึ้นได้นะคะ นี่ green cos ค่ะ green cos อันนี้ bok choy นะคะ bok choy หรือกวางตุ้งฮ่องเต้ก้านขาวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นผักกาดขาวพันเบาแบบไม่ห่อนะคะ แบบนี้ละค่ะ เลี้ยงไว้ให้เขาโตนะคะ โตอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วเราก็สามารถแยกลงแปลง หรือให้เขามีใบจริงสัก สามสี่ ใบอะนะคะ แยกลงแปลงหรือไม่ก็ลงในกระถางเล็กที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ อย่างไซไซก็คงจะลงกระถางค่ะ เพราะว่ายังไม่มีแปลงผักนั่นเองนะคะ ปลูกทานเองค่ะเพื่อนๆก็ทำกันง่ายๆแบบนี้นะคะ แบบว่าปลอดสารได้กินผักด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ฝากไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ การปลูกผักสลัดไว้ทานด้วยการใช้ถาดหลุมก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆค่อยๆทำด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ช้าๆนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบค่ะ ค่อยๆนำผักลงหลุมไปทีละต้นทีละต้นนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้เขาเช้าเย็นเลยค่ะ ลงไว้ใต้สแลนนะคะ ออกรับแดด ได้ตลอดทั้งวันแล้วค่ะ เพราะว่าผักสลัดนี้ก็ต้องการนะคะ ต้องการแดดในการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าไม่มีแดดเขาไม่เจริญเติบโตแน่นอนค่ะ เขาสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องได้แดดนะคะ ถ้าไม่ได้แดดเลยเนี่ย ต้นเขาจะยืดยืดยืดแล้วก็ยืดมากๆ แล้วก็ สุดท้ายไม่สวยแล้วก็กินไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าได้แดดปุ๊บเนี่ยลำต้นเขาจะแข็งแรงใหญ่นะคะ แล้วก็ใบที่เขาแตกเขาก็จะแตกขึ้นมาได้ดีนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นอ่าเรือนเพาะชำที่แบบว่ากันแมลงได้ก็จะดีนะคะ เพราะนี่นะคะเห็นไหมคะ ทิ้งไว้คืนเดียว แมลงมาแล้วค่ะ แหว่งแล้วค่ะ กวางตุ้ง ฮ่องเต้บล็อกฉ่อยเนี่ยนะคะ แมลงมาแล้วนะคะ แสดงว่า <laughs> หวานค่ะ ก็เตรียมฉีดนะคะ ถ้าใครไม่มีโรงเรือนก็ฉีดค่ะ หรือกางมุ้งให้ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะปลูกผักปลอดสารเราก็ต้องมีเวลาในการดูแลมันเอาใจใส่เขานิดนึงนะคะ เขาก็เจริญเติบโตให้เราได้ทานค่ะ อย่างนี้นะคะ ลดด้วยน้ำหมัก ขี้วัวได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีใบจริงขึ้นแบบนี้แล้วค่ะ สามารถลดด้วยน้ำหมักขี้วัวได้เลย ต้นเขาจะเติบโตแข็งแรงได้ดีนะคะ แล้วก็ให้โดนแดดนะคะ อย่าลืมค่ะ นี่ก็เดี๋ยวไซก็จะเตรียมเอาออกแดดแล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็ เตรียมรดน้ำได้เลยค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นแล้วเดี๋ยวไซจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาจะโตออกมาเป็นแบบไหนค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และไซจะมีคลิปดีๆมาให้ดูกันได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะการเจริญเติบโตของกล้านะคะที่ไซได้ลงไว้จากถาดหลุมนั่นเองนะคะอ่านี่ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วค่ะนี่คือให้รับแดดครึ่งวันแล้วนะคะหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เต็มวันได้แล้วละค่ะ อ่าเห็นไหมคะว่าเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตชูคอตั้งแล้วนะคะมีบางต้นก็ อ่าถูกแมลงนะคะแล้วก็บางต้นเอ๊ะ มีตัวอะไรมาป่วน ผักเราแล้วล่ะเนี่ย อ่าโอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มมีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ถ้าเขาโตประมาณแบบนี้ค่ะ มีใบจริง สามสี่ ใบอย่างเงี้ยนะคะ สามารถนำลงกระถางได้แล้วนะคะ แต่รอให้ใบจริงสักสี่ใบค่ะ เดี๋ยวเราจะลงแปลงได้เลยนะคะ ตอนนี้ดินก็แห้งเพราะเมื่อวานก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ บางต้นก็ลูกชายตัวแสบมาถอนออกไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงไซจะอัปเดตให้ดูต่อนะคะ